นาฬิกาที่มี เอ ไอ สั่งการด้วยเสียงตั้งนาฬิกาปลุกพรุ่งนี้หกโมงเช้า
เสียง
นี่ตั้งให้แล้วเรียบร้อย มีฐานข้อมูล Chat จี พี ที ประเทศไหนใหญ่ที่สุดในโลก ตอบมาแล้วรัสเซีย ถูกต้องนาฬิกา Smart Watch ที่มี เอ ไอ กับ Kieslect Elite สอง หน้าจอ แอล ที พี โอ สองจุดศูนย์ ขนาด หนึ่งจุดสี่หก นิ้ว ความสว่าง หนึ่งพัน nit คมชัด ใช้งานลื่นไหลติดนิ้วด้วย Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ มี Always On Display ให้ด้วยนะ โหมดกีฬาออกกำลังกายมีให้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิด มี จี พี เอส ในตัวไม่ต้องเชื่อมมือถือได้ระยะทางแม่นยำ มีหน่วยความจำในตัว
ยำ
หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เมกะไบต์ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าสามารถใส่เพลงในนาฬิกาได้เลยเชื่อมต่อหูฟังได้ด้วย
เลยอะ
ออกกำลังกายไม่ต้องพกมือถือ ตัวเบาๆ ฟังเพลงจากนาฬิกาได้ ฟังก์ชันการตรวจวัดต่างๆ ปกติต้องกดแล้วรอผลทีละคำสั่ง ตัวนี้กดคำสั่งเดียววัดพร้อมกันได้ ห้า อย่างเลย สะดวกมากขึ้นเยอะครับ ในส่วนของ เอ ไอ มีฐานข้อมูลจาก ChatGPT สั่งการด้วยเสียงได้หลากหลาย แจ้งเตือนนัดเล่นเกมตอน สามทุ่ม เพิ่มแจ้งเตือนระบุข้อมูลให้เรียบร้อย ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน ก็ได้คำตอบฉลาดตามข้อมูล เอ ไอ เลยนะครับ เออ ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะสามารถเชื่อมต่อแอป
นะ
K-Style โอ เอส ดูข้อมูลการวัดค่าต่างๆ ได้ หรือจะเปลี่ยนหน้าปัดเปลี่ยนดีไซน์ก็มีให้เลือกเป็นร้อยเลยครับ มาตรฐานกันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม อาบน้ำล้างมือหรือว่ายน้ำก็ได้สบายๆ แบตเตอรี่ใช้งานแบบประหยัดสุดได้นานถึง สามสิบสอง วัน ผมใช้ในชีวิตประจำวันปกติมีออกกำลังกายบ้าง ใช้ได้นานเกิน สิบ วันแบบเหลือๆสวยดูดีฟังก์ชันครบ
ครับ
และมี เอ ไอ จัดได้เลยตรงนี้ Kieslect Elite สอง ไป